มะละกอจัดว่าเป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่หาได้ง่ายและมีราคาไม่แพง ทราบหรือไม่ครับว่ามะละกอนั้นเป็นผลไม้ยอดฮิตในการช่วยลดน้ำหนักและขับสารพิษออกจากร่างกาย แถมมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน และในคลิปนี้กินดีอยู่ดีจะพาคุณไปดูกันครับว่าจริงหรือไม่ แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน มะละกอกับการลดความอ้วน มะละกอเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างมากครับในการลดน้ำหนัก มะละกอมีเอนไซม์ปาเปนที่มีส่วนช่วยในการย่อยโปรตีนและย่อยอาหาร จึงมีส่วนช่วยลดน้ำหนักได้ดี และยังมีผลในการลดไขมันในร่างกายอีกด้วย ยิ่งกว่านั้นครับ ยังเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูง ประกอบกับมีไขมันและแคลอรี่ที่ต่ำ มะละกอ 100 กรัม ให้พลังงานเพียงแค่ 13 แคลอรี่เท่านั้นเองครับ จึงทำให้เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก นอกจากนี้ มะละกอยังมีประโยชน์ในการช่วยขับถ่าย จึงสามารถช่วยล้างลำไส้ได้เป็นอย่างดี ขจัดไขมันต่างๆที่สะสมตามผนังลำไส้ออก และด้วยความหวานและอร่อยเคี้ยวง่าย ไม่ว่าจะนำมากินเล่นในยามท้องว่าง ทำเป็นสลัดผลไม้ หรือว่าจะนำไปปั่นเป็นน้ำมะละกอ ไว้ดับกระหายยามร้อนก็ทำได้แสนง่ายครับ จึงทำให้มะละกอติดอันดับยอดฮิตสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนั่นเอง ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของมะละกอต่อสุขภาพกันบ้างนะครับ มะละกอผลไม้ที่สามารถทานได้ทั้งดิบและสุก ซึ่งมีรสชาติอร่อยและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทานแบบสดๆ นำมาทำเป็นส้มตำ หรือเป็นส่วนประกอบของอาหารเมนูต่างๆ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าประโยชน์ของผลไม้ที่ชื่อว่ามะละกอมีอะไรกันบ้าง ข้อที่1ครับ ต้านมะเร็ง จากการวิจัยพบว่ามะละกอมีสารไลโคปีนที่จะช่วยในการต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก นอกจากนี้ยังพบว่าเมล็ดมะละกอสามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วย จึงมีการนำเมล็ดมะละกอมาสกัดเพื่อเป็นยาบรรเทาโรคมะเร็งนั่นเอง ข้อที่2 บำรุงหัวใจ มะละกอมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรง และสามารถป้องกันการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือโรคหัวใจขาดเลือดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ในคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว การทานมะละกอบ่อยๆ ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคหัวใจได้เหมือนกัน แม้จะไม่สามารถทำให้หายขาดได้ แต่เมื่อทานควบคู่กันไปกับการรักษาทางการแพทย์แล้ว ก็จะให้ผลที่ดีมากขึ้นครับ ข้อที่ 3 ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมากขึ้น เนื่องจากมะละกอเป็นผลไม้ที่ย่อยง่าย จึงทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี อีกทั้งสารอาหารและวิตามินในมะละกอ ก็สามารถถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย จึงให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้มากสุดๆ ข้อต่อมาครับ ข้อที่ 4 เสริมสร้างความจำและบำรุงสมอง มะละกออุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมาย ที่จะช่วยเสริมสร้างความจำและบำรุงสมองได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ความจำดีขึ้น แถมลดความเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์อีกด้วย และช่วยให้สมองเกิดความผ่อนคลายทำให้หลับง่าย โดยเฉพาะวัยเรียนและวัยทำงานที่ต้องใช้สมองและความคิดมากเป็นพิเศษ ไม่ควรพลาดที่จะทานมะละกอเด็ดขาด ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 บรรเทาอาการท้องผูก มะละกอมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ และมีเส้นใยสูง จึงสามารถบรรเทาอาการท้องผูกได้ดี แถมยังลดความเสี่ยงการเป็นโรคริดสีดวงทวารอีกด้วย ดังนั้นสำหรับใครที่มีปัญหาท้องผูกเป็นประจำ การทานมะละกอก็จะช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีครับ และสามารถปรับระบบการขับถ่ายของเราให้เป็นปกติได้ดีอีกด้วย แค่เราทานมะละกอเป็นประจำ ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการลดน้ำหนักของเราได้แล้ว แถมช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย และยังสามารถต้านโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี และเพื่อให้ได้ประโยชน์ของมะละกอมากที่สุดนะครับ ควรทานมะละกอสุกมากกว่ามะละกอดิบ เนื่องจากมีวิตามินและสารอาหารสูงกว่า แถมทานง่าย ย่อยง่าย และอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร แต่อย่าลืมนะครับว่าอะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ไม่ดี เราควรทานอาหารให้หลากหลายและครบทุกหมู่ เพื่อให้ร่างกายสามารถได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เห็นแบบนี้แล้ว อย่าลืมหามะละกอมาติดตู้เย็นไว้กันบ้างก็ดีนะครับ รับรองว่าไม่เสียใจแน่นอน ส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบกินมะละกอ หรือเป็นของโปรดประจำตู้เย็นอยู่แล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกต่อกันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ